ลงจากเวทีมาครับพ่อแม่พี่น้อง ต้มมาม่าแซ่บมาก บักนาวใส่อีก นาวสอง นาวแล้วก็ต่อพริกไทยเนาะเขย่าเขย่า กลิ้งกลิ้งกลิ้ง ออกบ่เบิด ออกออกอยู่ออกอยู่ เนี่ย <coughs> พอได้จามอยู่ อาจารย์อาจารย์งอบ่ได้กินข้าวนะครับพูดอะ ข้าวสองโลนะครับยังบ่เบิดเลย เซินเซินเซิน ซิมน้ำมันก็มานี่ อืม ฮ้อน แซ่บ โอ้แซ่บดี แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง ฮ้อนๆสดฮ้อนๆ เอา ไข่เป็นหน่วยเลยบัดนี้ น้ำคือสายยากแท้น้ำ <laughs> กะละมังมันตรงลง เออ อืม สุขใดเล่าจะเท่านั่งขี้ สุขกว่านั่งขี้ก็กินมาม่ารอบดึกนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ปะโลงโปงชึง นัวกำลังดีนะครับ เส้นนุ่ม เส้นนุ่มลึก อืม ถ้าเห็นหน้าบ่ได้แก้ผ้าอยู่ อาบน้ำแล้วล้างหน้าบ่ออกอีกโอ้ยกรรมของเวร โอ้ยเสียงสดปานเสียงตะไลพ่อแม่พี่น้อง อืมคักขนาด จาด หายเลย เนาะ ขอตะไลอีกเทื่อนึง ทุกคนฟังเสียงดีๆนะครับ จับตาเสียงบั้งไฟตะไลล้านห้าสี่สามสองหนึ่ง จ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งคนบ้ากินก่อน เดี๋ยวกินใส่เข่าก่อนมาเนี่ย สิได้มีแห้งเดามือหน้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อขอบคุณหลายๆเด้อครับสวัสดีครับ ได้แข้งหมอแล้วพ่อแม่พี่น้องคำสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องได้แข้งหมอ แซ่บครับแซ่บเนี่ยเข่าเบิดเครื่องเครื่องหนึง เออถ้าขนาดกินมันเปลือกบักนาวนี่ล่ะ อืม อืมสมแปะไต อืมสมนึงขม เหลือน้อยนึงก็บ่ให้เหลือเนาะ เอ้ย คือหกเท่าละอีหยังละบัดนี้ เอาฝาหม้อออกหกตึงตึงอยู่ ไปแล้วบ๊ายบายโอ้แซ่บหลายแซ่บมาก แซ่บบักคักบักแน่ โอ้ยเผ็ดกับเผ็ด